Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับฝ้ายเด้อจ้า มื้อนี้ฝ้ายก็สิมาเลี้ยงวันเกิดอายุครบ ยี่สิบสี่ ปีจ้า บรรยากาศเราก็สิมีจัดอบอุ่นอบอุ่นในภายในครอบครัวจ้า มาเด้อ มากินหมูกระทะนำกันเด้อจ้า เรากินหมูกระทะก็สิมีแม่ทุ่ง ยายลี ยายน้อย อ่า แล้วก็แม่กุ้งจ้า บรรยากาศก็สิอบอุ่นอบอุ่นประมาณนี้เด้อ แล้วก็สิมีเค้กบักพร้าวหอม ปอนด์น้อยน้อย น่ารักน่ารักจ้า
สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเอง ขอให้ได้ทุกอย่างที่ฝัน ให้ได้ในสิ่งที่หวัง เวลาเธอไม่เหลือใคร เธอรู้ไว้ว่ายังมีฉัน สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy birthday.